สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำป้าเดือน ป้าเดือนกินตำบักหุ่งยามแลง กินกับปลาดุกเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกหมู่ซื้อมาฝาก มีข้าวเหนียวนำ ป้าเดือนนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินแล้วก็มีฝรั่ง หมากสีดาบ้านเฮากับส้มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาหมากสีดากับส้มมาให้ป้าเดือน มื้อนี้ป้าเดือนก็บ่ค่อยได้ลงคลิป ป้าเดือน มื้อคืนนี้ป้าเดือนวินหัว เฮียนหมุนติ้วๆ เลย ตื่นเช้าขึ้นมาป้าเดือนก็เลยไปหาหมอ ป้าเดือนไปซื้อของเซเว่นกลับมาแล้วบัดทีนี้ว่าสิเอาเงินทอนไปให้เพิ่น ย่างเซคือคนเมาเหล้านี่ ป้าเดือนก็เลยว่า โอ๊ย ตาย คือเป็นจั่งซี้น้อ ก็เลยนอนหงายใส่เตียง จนว่าเที่ยงคืน จั่งค่อยไคขึ้นมา พอไคขึ้นมาป้าเดือนก็กินยาแก้เวียนหัวแก้นั่น ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยไปหาหมอ ก็เลยบ่ได้ลงคลิป ก็เลยบอกลาเจ้านายไปหาหมอ ป้าเดือนไปโรงบาลกลางคือเก่าหั้นล่ะ ไปเข้าห้องตรวจก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังมา ฟ้าวมา ตรวจแล้วแล้วก็ฟ้าวลงมาเลย บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ฟ้าวมาเฮ็ดเวียกคือเก่า อันนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นจักหน่อยแล้ว ก็ยังบ่ทันดีปานใดดอก เพราะว่าป้าเดือนยังวินหัวอยู่ นอนดึกหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ อยู่ซื่อๆ อาการ อยู่ซื่อก็วินหัว ป้าเดือนก็ได้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิป บ่ได้นั่น นี่ก็เลย หมู่ก็เลยซื้ออันนี้มาให้ ซื้อปลาดุกย่างมาให้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยตำบักหุ่ง คาเทื่อมันสิส่วง บ้านเฮาว่าคันตำบักหุ่งกินแล้วมันสิส่วงเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยมาเล่าให้ฟังหั้นดอก คือว่าล่ะ ร่างกายเฮามันเฒ่าแล้ว บ่ได้เฮ็ดเวียก บ่ได้พักผ่อนเนาะ ตั้งแต่บ่เคยได้พักผ่อนจักเทื่อหลาย บัดทีนี้ก็เลยเทิงปวดหลัง ปวดเอว ปวดนั่นปวดนี่ เป็นสารพัด เฒ่าแล้วก็จั่งซี้ล่ะ มีแต่แนวเป็นๆ ไปหาหมอมามื้อนี้ก็ไคแหน่ขึ้นมาแล้วล่ะ ขึ้นมาจักหน่อยเพิ่นให้ยาแก้แพ้แก้วินมากิน เพิ่นก็นัดไปอีกพู้นล่ะ จั่งค่อยสิได้ไปหาหมออีกเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเว้ายาวให้ฟังนั่นล่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งนำป้าเดือน ตำเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ปลาแดกอันนั้นอย่างดี เอาปลาร้านี่ ปลาร้านี่นัวๆ บ่ได้โฆษณาเด้ให้ฟัง ปลาร้าใหม่ แซ่บแซ่บ ตำแซ่บแซ่บ
ป้าเดือนเห็นไอ้ขวดน้ำสลัด ขวดใส่น้ำสลัดมาที่มันใสๆ มันจะมีหัวจุกสีเขียวอะ
เออ ป้าเดือนก็เห็นล้างไว้อยู่ข้างใน
ใช่ ใช่ไหม มันไม่อยู่อะ
เออ ล้างอยู่ข้างใน ดูดีๆ สิโก้ โอ้ย เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิไปหาขวดให้เขาก่อน ขวดน้ำสลัด น้องมาถามหาน้ำสลัดแล้ว ขวดน้ำสลัดป้าเดือนล้างไว้อยู่ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก comment ขอบคุณที่มาสนับสนุนช่องน้อยๆ ของป้าเดือน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ เงินทองเบิดซุคน กินบ่บก จกบ่ลง ไปทางใดก็ให้ไปง่ายมาง่าย สะดวกสบายเบิดซุแนวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอิหยังก็ราบรื่นเด้อ ปีใหม่แล้วก็ได้ สุขภาพแข็งแรงซุคน ยุงก็หลายหลาย สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งหน้าป้าเดือน ฮ้อน บ่ทันได้อาบน้ำอยู่นี่ ป้าเดือนไปอาบน้ำเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ ไปโรงบาลกลับมาก็มาอาบน้ำอีก วันนี้ก็มาเฮ็ดเวียกถูเฮือนถูซานเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยสินั่น สวัสดีค่ะ บาย ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เท่านี้ก่อน